สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
แต่งตัวอาบน้ำอาบท่า
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญนะคะผ้าป่าลอยฟ้านะคะ
ไปเตรียมตัว บวชพร้อมกันที่พิธีตรง
ไปดูเลยนะคะเอฟ ซี
ตะวัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดผ้าป่าลอยฟ้านะคะ
ป่าลอยฟ้าจ้า
แยกสายก็ได้ครับ สายไหนก็ได้
ไปเดินกระเป๋าค่ะ
เชิญครับ
ไปรัตนวาปีอันวัดพระอาจารย์ม่อนนะ
อ่ะนี่นะ
ครับในสายนี้มีแอปเปิ้ลไหม
เดี๋ยวเราจะไปติดผ้าป่าลอยฟ้ากันนะคะ เอฟ ซี
ไม่แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลไม่เอาจะไปทำไม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลค่ะ
ติดผ้าป่าลอยฟ้าหมวกหล่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราคอยดูกันนะคะ ปีที่แล้วเราก็ได้ทำปีนี้เราก็ได้ทำอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำทุกๆปีนะคะผ้าป่าลอยฟ้านะคะ เราจะทำทุกบุญนะคะ เอฟ ซี
ปีนี้จะสองขั้นนะ
แม่ค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเอาสองขั้นอีก
สามสี่ขั้นก็ได้
ค่ะ
ให้แค่ปีละสองครั้ง
ไปด้วย
เดี๋ยว
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ที่ไซอีกนะคะเอฟซี
เดี๋ยวตั้งกรรมการไว้รับ รับลงทะเบียนวัตถุมงคลนิดหนึ่งเนาะ
นี่นะคะ
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้มาลงเดี๋ยวจะมาเขียนให้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ คงไม่มากเท่าไหร่มั้ง ต้องมีคนหนึ่งไปนั่งเขียนให้เขา ต้องมีกระดาษมาปิดนะครับ
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะเราก็ เดี๋ยวก็จะเห็นมี
เออเออเออเอางั้นนะ
ผ้าป่าลอยฟ้านะคะเฟื่องก็ไปติดแล้วนะคะ
อืม ไปที่กองอำนวยการก็ได้นะ
เดี๋ยวก็จะมีการทอดผ้าป่าลอยฟ้าขึ้น นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูพิธี
อ่ะ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วเจริญพ
บวชเนก มะนะคะ
รท่านพ่อกำนันเนาะเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเป็น
จารินีนะคะ เอฟซี
หัวหน้ากัลยาณธรรมในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะได้ไหว้พระ ขอบวชเนกขัมมะสมาทานศีลแปดเป็นลำดับต่อ
คือขนาดว่า โง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันห้าร้อยกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดมาฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน พึงสังวรภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆ มะคาปลาโทจา อิเตตังรัตนังตยัง เอตาสา นุภาเวนะ สัพพะทุกขาอุปัทวา อันตรายาจนาสันตุ สัพพะสุขีภวันตุโน
อิมินา
อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
นี่นะคะก็เป็นการบวชเนกขัมมจาริณีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ในวัน ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะก็ถือว่า เป็นการรักษาศีลแปดนะคะ เราก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่บวชด้วยนะคะ
ตา มะยังพันเต สุจีระ อาลีนิ
นี่นะคะเราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ตัง ภควันตัง
อย่าลืมนะคะทีพีสกินทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้นะคะยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะเสื้อผูปริจิตสวยๆงามๆในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ภิกขุสังฆัญจา สัง โทพันเต